กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันครับว่าไม่เคยเกียร์ว่างทำงานอย่างเต็มที่จนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่อย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งมีการประกาศต่ออายุสินค้าและบริการควบคุม 51 รายการออกไปอีก 1 ปี นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่า สินค้าบางรายการที่ปรับเพิ่มขึ้นช่วงนี้เป็นไปตามกลไกตลาดตามฤดูกาลไม่ได้เกิดจากรัฐบาลปัจจุบันไม่ทำงาน โดยในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลชุดใหม่ รัฐบาลปัจจุบันยังทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย จนกว่ารัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่ได้อย่างเป็นทางการ โดยเฉพาะด้านการกำกับดูแลราคาสินค้าและบริการ ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเห็นชอบต่ออายุสินค้าและบริการควบคุม 51 รายการออกไปอีก 1 ปี นับจาก 1 กรกฎาคม 66 ถึง 30 มิถุนายน 67 แบ่งเป็น 46 สินค้าอยู่ใน 10 หมวด เช่นหมวดปัจจัยการเกษตร หมวดผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม หมวดวัสดุก่อสร้าง หมวดสินค้าอุปโภคบริโภค หมวดอาหาร หมวดยารักษาโรคเวชภัณฑ์ และอีก 5 บริการควบคุม เช่นการให้สิทธิ์ในการเผยแพร่งานลิขสิทธิ์เพลงเพื่อการค้า บริการซื้อขาย และหรือบริการขนส่งสินค้าสำหรับธุรกิจออนไลน์ บริการรับชำระเงินณจุดบริการ นายจุรินทร์บอกว่าทุกภาคส่วนต้องการให้การจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นโดยเร็วเห็นได้จากภาคเอกชนออกมาสะท้อนต่อเนื่อง เพราะอยากเห็นความชัดเจนนโยบายที่จะนำมาต่อยอดหรือสะสางปัญหาต่างๆ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ระหว่างที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่ กรมการค้าภายในและพาณิชย์จังหวัดได้ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างใกล้ชิด ซึ่งภาพรวมขณะนี้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภค หลายรายการปรับลดลง บางรายการที่ราคาสูงเช่นไข่ไก่ก็เป็นไปตามฤดูกาลคาดว่าภายในเดือนกรกฎาคมจะเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนมะนาวในเดือนพฤษภาคมเฉลี่ยลูกละ 5.50 บาท วันนี้เหลือประมาณ 3.80 บาท เพราะฝนเริ่มตกมะนาวเริ่มออกมากขึ้นเป็นวัฏจักรเกิดขึ้นทุกปี ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ใช้วิธีการบริหารแบบ Win-Win Model แม้ต้นทุนจะเพิ่มแต่ต้องไม่ขึ้นราคาจนกระทบผู้บริโภคมากเกินไป ขณะเดียวกันต้องไม่ให้เกษตรกรขาดทุนจนเลิกอาชีพหาจุดสมดุลให้ผู้บริโภคและเกษตรกรอยู่ได้